มันคือลิ้นทะเล
ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs>
ร้อยหมาร้อยหมา
รอยหมา อุ้ย เหมือนกระดูกเขี้ยวเลยอะเอ๊ะหรือว่าเป็นเขี้ยวซอมบี้เนี่ย ฉลามยักษ์ที่อยู่ใต้น้ำหรือเปล่าอะ
ฉลามนั้นชอบงับ
งัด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 
เนี่ย
มีตั้ง7 นิ้ว 7 นิ้วเลยเหรอเฮ้ยตัวอะไรอะ
ดู
มะนาวต่างดุด
เอเลี่ยนเปล่า มนุษย์ตุ่งดาว
เฮ้ยมะนิวติ่งดิดเฮ้ย
ขี้ดาว มันจะขี้ดาว
มนุษย์ที่ดาว อุ๊ย นั่นมันอะไรอ่ะ เหมือนลิ้น <laughs> ลิ้นมนุษย์ต่างดาว นี่คือสัญลักษณ์อันใหม่เหรอครับน้องภพ
ใช่
ใช่เลย อะไรอะน้องภพมันคือลิ้นทะเล
ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs>
แต่ทุกคนก็หันไปก่อนหนูกำลังจะทำเป็นแบบร้อยหมาร้อยหมา
รอยหมา
แต่มันว่าอันนี้มันเป็นจุดรอยเท้าหมา
อ๋อ
สองแล้ว
โรยพริกไทยด้วยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
ไม่ได้ เฮ้ย อะไรน่ะ เหมือนกระดูกหรือว่ากระดูกปลาหอยใช่ไหม
เฮ้ยมันมีตาด้วยอ่ะ
นี่มีตาด้วยเหรอ
ตาน่ารักจังอ่ะ
มีตาน่ารักจัง
น่ารัก
มีกระดูกเป็นกระดูกของตัวอะไรเอ่ย กระดูกคนหรือกระดูกซอมบี้หรือกระดูกเอเลี่ยน ฮะ
เฮ้ย
กระดูกคนเหรอใช่เหรอนี่เมื่อกี้เห็นอีกหนึ่งอันนะแถวเนี้ยแววๆอยู่แถวเนี้ยเนี่ยเหมือนเขี้ยวเหมือนฟันอะไรสักอย่างเนี่ยอุ้ย เหมือนกระดูกเขี้ยวเลยอะจริงก้อนหินเหรอ มันเหมือนเปลือกหอยด้วยนะ
อันนี้หน้าตาน่ารักแต่หน้าตาน่ากลัว
ใช่
<laughs> น่าจะน่ากลัว มันเหมือนเขี้ยวยาวๆเลยลูกเอ๊ะหรือว่าเป็นเขี้ยวซอมบี้เนี่ย เฮ้ยอุ้ยจะ
เฮ้ย
มันยาวป้ามันใหญ่เห็นไหมเราเนี่ย
ไม่แน่นะอันนี้อาจจะเป็นราก
ป้าเขี้ยวที่มันออก อ๋อลากอะไรอะ
ฟัน
ลากฟันโอ้
ซอมบี้ไง
เดี๋ยวหนูล้างให้
นั่นแหละ เก็บร่องรอยเก็บร่องรอยไว้โอ้รู้ว่าฉลาม ยักษ์ที่อยู่ใต้น้ำหรือเปล่าอ่ะที่อยู่ใต้ทะเลลึกอ่ะ
ฉลามนั้นชอบงับ
ยัง งัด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  เนี่ยเขี้ยวฉลามแน่ๆเลยน้องภพเนาะแน่เลยน้องภพเจอเขี้ยวฉลามอ่ะ
เนี่ยตรงเนี้ยเดี๋ยวให้นี่ให้ป๊าป๊า
ฉลามอ่ะ
เดี๋ยวให้นี่ให้ป๊าป๊า
ฮะ
ให้ป๊าป๊าทำท่าให้ดูก่อนอันเนี้ย
ฉลามนั้นชอบงับคุณ
น่าจะเป็นแบบรากฟันมันอะแล้วก็งับ
ลากฟัน โอ้ใช่เลยใช่เลย
ตรงเนี้ย แล้วตรงนี้ก็จะเป็นฟัน เฮ้ยชิงเหรอ
จริงเหรอ
ร้อนเลย
เหมือนค้อนเอามาทำเป็นค้อนได้อันเมื่อกี้น้องภพก็เอาไปทำเป็นดินสอวาดรูปไปแล้วนะอันนี้ก็ทำเป็นค้อนได้อีกนะจุดๆเลยเพื่อนดูสินี่เหมือนเขี้ยวฉลามจริงๆนะโพไซดอนหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย
โอ้ใส่ขี้แล้วเปล่าอ่ะ
นี่ฉลามใต้ทะเลลึกมันถูกขุดออกมาจากเจ้าแมคโครจอมโหดแน่ๆเลยแมคโครจอมโหดเนี่ยมันสะเทินน้ำสะเทินบกนะมันดำน้ำก็ได้นะโอ้ย มันดำน้ำได้มันปีนเขาได้มันได้หมดเพราะว่ามันชื่อแมคโครจอมโหดไง
อันนี้หนู ทุกคนหลบไปก่อนเดี๋ยวผมจะอยู่ให้ดู
เอาได้
ว้าว
โอ้โห อันนี้คือการทดสอบวัตถุใต้น้ำใช่ไหมลูกว่ามีแรงดันพอที่จะโยนไหม หัว กระโดนหัวเลย
มันคือหอยอันนั้นนี่นะ
หอยดีเจ
อะหอยเจดี
ถูกแล้วเราต้องเอาเขี้ยวเก็บไว้ก่อนนะคะเพื่อว่าเป็นหลักฐานนะแล้วก็ติดตามร่องรอยไปเอาไปล้างไว้เราน่าจะเจอหลักฐานอะไรอีกนี่หอยเชลล์อะเฮ้ยเหมือนอันนี้เลยอะ
ใคร
เหมือน
หัว
เอ้ยหัวเหรอ เฮ้ยหัวอะไร
กระดูกมือเหรอ
ใช่ไหม มันอย่างนี้เลยเอ้าน้องภพฝังมันไปแล้วอ่ะ เฮ้ยมีเสียง
มีเสียง
เมื่อคืนทั้งคืนเลยเนี่ย
ใช่
ตุ๊กแก่ตุ๊กแก่ตุ๊กแก่อยู่เนี่ยแถวเนี้ย
ตุ๊กแกอะไรอ่ะ
ไม่รู้สิตุ๊กแกทะเลนี่แหละ <laughs> ไหนให้เพื่อนๆดูกระดูกมือหน่อยลูกใช่เลยเนี่ยเป็นกระดูกมืออันเล็กๆอ่ะ หรือว่ากระดูกมือซอมบี้ย่อส่วนไหนมาดูสิเฮ้ยทุกคนหอยเชลล์ก็เหมือนนะเฮ้ยมือก็เหมือนนะ
แต่มันมีกี่นิ้วนะคะ
หลายนิ้วมาก
มีตั้ง7 นิ้ว
7 นิ้วเลยเหรอเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
มันคือเรือเอเลี่ยนเปล่า
มะนาวต่างดุด
มนุษย์ตุ่งดาว
เฮ้ยมะนิวติ่งดิดเฮ้ย
ขี้ดาว มันจะขี้ดาว
มนุษย์ที่ดาว มนุษย์ต่างดาวเฮ้ย
เฮ้ย
7 นิ้วอ่ะ7 นิ้วเป็นมนุษย์ต่างดาวแน่ๆเลยอ่ะมนุษย์ขี้ดาว
ตานึกถึงอะไรรู้ไหม
หัวอะไร
ไอ้หัวอย่างเงี้ย
อ๋อ
มี พวกกิ่งไม้ต้นไม้อะไรสักอย่างอ่ะ มันคืออะไรนี่แน่
ใช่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 
เคย
เนี่ย
เห็นในโฆษณา
มันเรียกตัวอะไรนะมันเหมือนหัวไอ้ตัวนั้นเลยอ่ะไอ้ตัวนั้นนะไอ้ตัวนั้นแหละ
ตัวนั้นอ่ะ
ไอ้ตัวนั้นนั่นแหละเพื่อนๆเราเรียกว่ามันชื่ออะไรนะ
ตัวนั้นอ่ะเพื่อน คอมเมนต์มาหน่อยคอมเมนต์นะ
อันนั้นแหละ ที่มันเป็นหัวขอนไม้อ่ะ โอ้โหตัวอะไรมาเกยตื้นเนี่ยตัวเนี้ย
เอ้า
ก้อนอิฐยังอยู่ที่เดิมเลยน้องภพสงสัยบ้านมันจะเกิดตรงนี้แน่ๆเลยอ่ะ
แมคโครมันต้องเอามาแน่ๆเลย
ใช่ต้องเป็นไอ้คันเมื่อกี้ที่ผ่านไปฉลามเกยตื้นเรามาสำรวจต่อกันร่องรอยรถแมคโครจอมโหดอ่ะนี่หน้าเต็นท์ของเรานะคะออกแนวเกลื่อนกลาดตลาดนัดนิดนึง
นี่รอยอะไรอ่ะ
นี่มันต้นไม้อะไรน้องภพต้นอะไรนะป๊า
ไม่รู้สิ
แต่ว่ามันขึ้นริมฝั่งทะเลได้
เฮ้ย
นึกว่าเอาไม้มากั้น
ตอนแรกมาก็นึกว่าไม้
ใช่ นึกว่าเอาไม้มาค้ำโอ้ประมาณว่าลากอากาศอะไรงี้แน่ๆเลยต้นไม้ที่เป็นป่าชายเลนอะ
ลาก ใช่ใช่เหมือนต้นตรงกลางอ่ะ
ใช่วิตรงนั้นเป็นซุ้มเลยอะมันโค้งเข้าหากันเลย
ใช่
แม่ต้นนี้มันเป็นเป็ดนะ
เป็นซุ้มเลย แล้วแปลกๆเหรอลูกทำไมหรอเจออะไรลูก
หนูจะเจออะไรเดี๋ยวไป คงไม่มีหรอก
เหรอ
นะ
ตรงนี้ไม่น่ามี
ใช่ มีแม่ครับ
ครับ
นะเราไม่มีนะ
มันจะไม่มีร่องรอยอะไรแปลกประหลาดใช่ไหมลูก อุ้ย แค่ต้นไม้แม่ก็ว่ามันก็แปลกแล้วตอนแรกนึกว่าเขาเอาไม้มาค้ำแต่จริงๆนี่ทุกคนเห็นไหม
มันคือรากไม้
มันเป็นรากเนี่ยมันผุดออกมาแล้วมันก็ ปักลงมาที่ดินอย่างนี้เลยลูกมันจิ้มเข้าไปข้างในเลยเขาเรียกว่ารากอากาศ เนอะเอ๊ะ มันลอดใต้อุโมงค์ไปอ่ะ
ช่างเถอะ
ช่างเถอะเหรอเรากำลังมาตามหาร่องรอยของรถแมคโครจอมโหดดูซิว่ามันมาทิ้งหลักฐานอะไรไว้บ้าง มีต้นเอ้ยต้นโอ้ก็ไอ้ต้นนี้แหละกอน้อยๆใบมันแหลม
ต้นเดียวกัน
ทำไหมเนี่ย
ปิ้งเลยนะมันตำครับอุ้ยต้นไม้กินคนเนาะ ไม่หรอกถ้ามันกินคนมันน่าจะกินเต็นท์เราไปแล้วนะเต็นท์เราอยู่ตรงนั้นน่ะ มีเศษหินหักๆอุ้ยเหมือนหินเมื่อวานเลยอะหินเมื่อวานที่ อุ้ยใช่หินเมื่อวานที่มันฮัทเชยเอ้ยไม่ใช่ที่มันคีบเนี่ยไอตัวคีบเนี่ยที่ให้แมคโครมันคีบนี่เลยมันมาหักอยู่แถวนี้อุ้ย มันเป็นพวกของรถแมคโครจอมโหดมาทำล่วงไว้หรือเปล่าเนี่ย อุ้ยนี่ก็มี <laughs> ถ้วยโจ๊กด้วย <laughs> สงสัยว่ารถแมคโครมันจะกินโจ๊กด้วยเนี่ย เพราะว่ามันหิวแน่เลยอะยกไหวเหรออึบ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 อุ้ยน้องภพก็เป็นพวกของรถแมคโครคีบเมื่อวานนี้เนี่ย ใช่เลย <laughs> มาจากตรงนู้นเลยนะน้องภพนู่นมานู่นตรงนู้นก็มีนู่นน่ะ
ฮะ น้องพบบอก
นั่นน่ะน่าจะเป็นพวกของรถแมคโครจอมโหดล่องลอยมาถูกทางแล้ว
อืม
นี่ มันมาฝานรถไว้หรือเปล่าขูดตะกุยเหมือนแมวอะ
แมวเนี่ยมันมาตะกุย
คืบ คืบอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ยใช่ไหมน้องภพ
ใช่
มันโตอยู่เสือมันจะ
ฮะ
ฮะ
เจออะไรเหรอ
ไม่รู้เมื่อกี้น้องภพบอกว่าเจออะไรนะอะไรย้อยๆป้าก็ไม่รู้เหมือนกันก็เลยไป
ฮะอะไรย้อย
อะไรสีแดง
ดู
ๆไหนอะ ไหนอะไรย้อยๆเขามันหยดด้วย
เนี่ย นี่ไง
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
อุ้ยร้อนไหม
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอาไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
เอ๊ะทำไมปือปรับแดงด้วยอะคะ
อะ
เนี่ย นี่มันติดตรงเข่าป๊าเนี่ย
อ้าว
เอาไปย้อยลงก่อน
มันคืออะไรอ่ะ แวนอมแวนอม ฮะ
แวนอม แวนอมหรือแวนอม
เวนอม
แวนอมแวนอม
แวน
เวนอม
แวนอมอ่ะไปแตะพี่ธัญญาอีกคนนึง
หนูยังไม่โดนเลย
จะได้เป็นครอบครัวแวนอมกันหมดทั้งบ้านเลย เชื้อแวนอมเต็มมือแล้วทีเนี้ย
คาราเบล
เฮ้ย
เต็มคาราเบลเลยโอ้ เจ็ดเบล เอาทิชชู่ไปเช็ดก่อนนะ
โอ้โห
เดี๋ยวก่อนที่ไอตัวแวนอมมันจะเข้าไปสิงโอ้
เหมือนมันกำลังกระดึบกระดึบไปเลยแมม
ย กำลังคืบคานถ้ามันเข้าไปยึดร่างแล้วป๊าก็จะกลายเป็น
เฮ้ย เป็น
อะไร
เป็น
ซอมขี้ซอมขี้อ่ะ
แวนอม แวนอม แวนอม
ใช่เลยตัวนี้ที่มันแลบลิ้นยาวๆอย่างนั้นนะหน้าป๊าก็คล้ายๆเหมือนกันแล้วเนี่ยเริ่มไปแล้วเนี่ยกลายเป็นแวนอมแล้วนะน้องภพโอ้พี่สัญญาเช็ดทันใช่ไหมลูก
ตาคม เช็ดทันค่ะหายออกไปแล้ว
เมื่อกี้เต็มหน้าเลยอ่ะ
แต่นี่ไม่เป็นไร
หน่อยนิดหน่อย เช็ดกันไปไหน วิ่งหนีไปแล้ว
ไปหาตัวอื่นต่อ
ไปดูร่องรอยกันต่อไปมันคือร่องรอยสลามเวนอมแล้วนะน้องภพมาถูกทางแล้วแถวนี้อยู่หน้าทะเลเลยนะทุกคนตอนนี้แดดเปรี้ยงมากเหมือนในกล้องเห็นอะไร
เฮ้ย
อุ้ย
แปลกๆนี่เป็นร่องรอยเดี๋ยวลูกตา
อุ้ย
ทุกคน
ไอ้
เฮ้ยลูกตา มันคือ
ไซเลนเฮดลูกตา
ไซเลนเฮดลูกตา